วันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราครับ จะไปเยี่ยมพี่วงครับพอดี เรามาหน้างานกับพวกเราครับวันนี้เริ่มขุดกันแล้วเนาะก็จะมาดูหน้างานก็เลยทางผ่านที่จะไปหน้างานพวกเราก็จะไปแวะไปหาเสี่ยตินแล้วก็พี่วงครับวันนี้เราซื้อนี่ฮะมาม่าครับ แล้วก็ปลากระป๋องโอ้น้ำยาล้างจานครับ น้ำมันพืชครับเนาะของแห้งครับเนาะไปฝากพี่วงครับ สงสารแกครับเผื่อแกได้ใช้ไว้เก็บไว้กินนานๆหน่อยเนาะเพราะว่าสินค้าก็เรียกว่าอาหารการกินแบบนี้อยู่ได้นานเนาะก็มีโอกาสมาได้แล้วมาด้วยก็มีโอกาสมาเยี่ยมพี่วงอีกก็เลยซื้อเล็กๆน้อยๆครับเนาะมีอะไรก็ช่วยๆกันไปครับ เล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นน้ำใจครับเนาะมาหาพี่แกก็มามีของติดไม้ติดมือมาฝากครับผมเนาะเราก็ได้มาทำงานด้วย มาถ่ายคลิปด้วยครับเนาะมาถ่ายคลิปของพวกเราแล้วก็ถ่ายคลิปของทีมงานโท1ด้วยครับวันนี้ก็จะเข้าไปบ่อของโท1ด้วยครับผมเนาะหน้างานโท1ด้วยครับจะได้เห็นบรรยากาศของโท1ครับกับรถใหม่ ป้ายแดงครับเนาะรถใหม่ป้ายแดง รถใหม่ของอาจารย์ชูครับมีถึงแล้วครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับวันนี้ โอ้ถึงแล้วครับผม โอ้เสียตินอยู่ครับผมเนาะ
ขอบคุณเสี่ยสุรัตน์มากครับวันนี้มีของมาฝากพี่วง
ถึงแล้วครับผมนี่ฮะ
เต็มเลย
เสี่ยตินครับ วันนี้อยู่บ้านครับ
ติดตรงนี้ ผมว่ายังไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่เป็นเดือนแหละ
อยู่เป็นเดือนอยู่เป็นเดือน
<laughs>
อยู่ได้หลายวันอยู่
ได้เก็บรถพอดีแหละ
นี่ได้เลย อ๋อนี่เริ่มประกอบแล้ววะเซก
ครับ
อ้าวเริ่มแล้วเนาะเอาอะไรมาถึงแล้วเปล่า
ยังครับ
อ๋อแต่เราจะใช้ก่อน
ลองดูก่อน
ลองดูก่อนเนาะ
ก็จะทำแบบลองสตาร์ทดูว่าอาการมันพอที่จะติดไหม
วันนี้ได้ติดเครื่องแน่นอนเนาะน่าจะได้ฟังเสียงครับ
ไม่ขยัน
FC ของเสี่ยตินเขาอยากฟังเสียง
คอยติดตามอยู่นี่
คอยติดตามอยู่ครับนี่ฮะนี่ครับเสี่ยตินถ้า
มันเหมือนติด
เป็นเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้มากบารมีแห่งบ้านกรวด
นี่มามีจริงพี่
YouTube ชื่อดังครับที่
มันไม่ได้ถึงขนาดนี้แต่เพราะว่าพี่มองไม่เห็นนะ
รู้จักกันดี
เป็น สะพานบุญเนาะเป็นสะพานบุญ
ปกติมันต้อง
ที่
มีในเราต้องจำถ้างั้นเราก็ตั้งไม่ได้ไง
ช่วยเหลือพี่วงครับเนี่ยฮะวันนี้น่าจะจบกันครับวันนี้น่าจะจบเรื่องของการ
เพราะว่ามันมองข้างอย่างเดียว
ซ่อมบำรุงซ่อมไหมจบไหม
มันมีตัวขีดและข้างติดนี่นะ
ครับครับซ่อมบำรุงครับ
ต้องมี
จบไหมเนี่ย
ไม้หนึ่งหนึ่งมัด
ก็ ลองดูครับผม
<laughs> ลองดู
นี่คือจุดมัน
ลองแล้วก็ใส่จานไฟแล้วก็ mark ไอใส่ให้มันตรง mark แล้วก็ลองสตาร์ทดู
มา ขีดเอาฮะ ปากกาอยู่ไหนมีติด
นี่ครับพี่ชายบ้านนา
ถ้า มันไม่ติดยังไงก็
ใช้
จะให้ช่าง
มีไหม
บ้านกรวดมาดูให้
มาดูเนาะ
จานอะไรเปิดด้านข้างแล้วบัตรไม่มีมาร์ค
เมื่อเช้าไปคุยกับเขาแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยว
ขีดเอาขีดเอา
นี่ตัวนี้
นี่ฮะ
ก็เป็นบุญวาสนาของแกด้วยแหละ
ครับผมนี่ฮะ
ได้
นี่ขีดตะบนดิ
มาอยู่เขาเรียกว่าอยู่ถูกที่
ไหน
นี่มันมีสองขีด
ถูกจุด
ถูกที่ถูกจุดเนาะ
ดิ
ไม่ใช่นี่ตัวนี้มัน นี่คือจุดมัน อันนี้คือจุดจานไฟแต่ปกติมันต้องเห็นทำไมมันไม่เห็น เนาะ
อืม
เดี๋ยวขัดดูก่อน
ตัวทีเนี่ยนะ
น้ำลงเยอะ
เนี่ยมันต้องมีขีดตรงนี้
เขา ลงทำงานแล้วเมื่อกี้
แปลว่าน้ำลงเยอะอยู่
ครับว่าจะไปเลยพี่ก็เลยว่ามา
นี่มันจะคนละมาร์กหรือเปล่า
ไอ้ แวะมาหาพี่วงก่อนเอากับข้าวมาให้ก่อน
น่าจะไม่ใช่นะมันมีขีดจุดอื่นไหมเดี๋ยวดู
นี่ฮะ
นี่มันมีขีดตรงนั้นขีด
กำลังขมักเขม้นครับตอนนี้
มันต้องมี มันไม่ใช่จานมันหรือเปล่าเนี่ยโอ้มันบิดอย่างนี้ทำไมมัน
ผมกะว่าจะมาหาแกได้ไหน <laughs> เมื่อเช้าติดตามเห็นคลิปแล้วเมื่อเช้า
บิดเลย มันบิด
คลิปพี่วงนะ
จานมันบิด
คลิปเสียนี่แหละครับ
อ๋อครับโอ้
เหมือนมันเข้าไม่สุด
น้องช่องอะไรครับ
เหมือนมันเข้าไม่สุด
เสียตองวัยรุ่นคอกซิ่งครับ
เสียตองช่องใหม่เนาะ
ช่องใหม่ กำลังหัดทำครับ
โอ้ดีแล้วครับผม
เนี่ย
เหมือนกันเลยครับเหมือนกัน
มันจะกดสตาร์ทได้
จะได้กดติดตามเสี่ยตองวัยรุ่น
นี่มันมีสองขีดนี่เอง
คอกซิ่ง
คอกซิ่งเนาะ คอกวัวคอกควาย
คอกรถครับ
คอกรถบ่ โอ้โหเนาะเล่นเล่นเล่นมุกแล้วเนาะ
มาข้างมันไม่มีไง
เล่นฮะ ฮะ
ข้ออะไรนะพี่เดียว
คอกวัวคอกควายเอาก็บอกว่าคอกซิ่งเนาะใครจะไปรู้เนาะ
ผสมหรือเปล่าทำไมมัน
เออเล่นเล่นแรงครับเล่นแรง เดี๋ยวกลับจับกลับกระสังไม่ได้น้องเล่นแถวนี้เพราะเราต้องหากินบ้านตรวจอีกนานครับดูสถานการณ์
มีแต่ mark ตรงฝาแต่ mark ข้างบนไม่เห็น
เขื่อนโอบกผมแล้วไม่น่าจะยากอยู่
mark ข้างไม่เห็น
เสียตินน่าจะ
คือเอาเนี่ย
ตั้งแต่เช้าครับเนี่ยดูไปแล้วยังไม่ได้ไปบ่อไปบ่อยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ปกติฝามันต้องตรงนี้แหละนี่
ครับ ฮะ
แต่ถ้ามองข้ามอย่างนี้มันก็ต้องตรงนี้ดิ
เดี๋ยว
นี่มันเปิดนี่ ฝามันคนละนั่นหรือเปล่าคนละฝาแน่นอนเลย
คนละฝาเหมือนใส่บล็อกเดียวกันได้ เออ
มันก็ใส่ได้มันคนมันบล็อกเดียวกันน่ะ มันไม่ใช่ฝา
ใช่ไหม
มันไม่ใช่ฝามันหรอกนี่เอาฝาอะไรมาใส่หรอก
เกิดปัญหาอะไรครับเนี่ย
นี่
เพราะปกติ mark มันต้องอยู่ข้างต้องฝาข้าง
รื้อเองก็บอกว่าไม่ใช่ฟ้ามัน
รื้อเอง
นี่มันฝา
รื้อเองนักเลง
ดันไปอยู่
ฝา
พอ
บน
มันนั่นแหละ
เออ
นู่นไม่ใช่หรอก
ใช่มันเคยใส่ด้วยกันได้
เอา
รื้อเองแล้ว
วะพี่
มันทีมเดียวกันเฉยๆ
ไม่ใช่ฟ้ามัน
น้อง
นี่
ใช่
ใครจะถอดของเราล่ะครับ
หรือมันจานมันอาจจะไม่ใช่จาน จานก็จานมันนั่นแหละนี่แต่ว่าทำไมมัน
เนี่ย
เอา
ไอตัวดู mark มันกลับไป
อ้าว
ดูทางดูข้างๆนู่นนะ
นี่ครับพี่วงก็เกิดปัญหาแล้วครับ
โอ้แปลกแฮะ
เพราะว่าจานไม่ใช่จานของเขาครับน่าจะเป็นจานคนละสีหรือ
นี่เนี่ยเรา
เอาศึกษาเอาศึกษาเอา
จานคนละไซส์ เนาะ
มันไม่ใช่ของมันยังไงล่ะก็ซื้อมาก็ยกเครื่องมาด้วยกัน
ก็ยกมาทั้งคันว่าทำไม mark มันไม่มีข้าง
เอ อมันไม่ใช่มันก็ของมันนั่นแหละ
อ๋อนี่ใช่ไหม นี่โอ้เหลืองๆใช่ที่ผมขีดไว้หรือเปล่าหรือมันไม่เองก็ไม่รู้
ของผมก็ตั้งยากนะ150
มองไม่เห็นจะ mark
พี่ นี่เดี๋ยวเขามีที่ให้มันเสียบเด็
ไหน
นี่
เสียบ
ไง
ไหน
เสียบแล้วพี่ก็หมุนแล้วมันจะชนเลย
อืม
ไหน
นี่ไงแบนๆเนี่ยพี่เสียบตรงนี้เข้าไปใช่ไหม
อืม เออ
แล้วพี่ก็หมุนพอหมุนพี่จะเสียบเข้า mark พอดีเลย
อ๋อมันจะล็อกตรงนี้ใช่ไหม
เออ
มันจะล็อกนี่เลยนี่
นอ
อืมนี
มันจะล็อก mark นี่นะ
่
โอ้ต้องให้ปรมาจารย์
เอาแล้ว
ต้องให้ประมาจารย์
เอาแล้ว
ต้องให้อาจารย์ตินเนาะบอกเลยครับเนี่ยเอาเขาแล้วครับ
ทำไม่ถูกแล้วครับ
มันจะล็อกเอาอะไรเสียบ
พี่วงของเรา พี่เอ็กนี่นั่งมึนเลยข้างบนเนาะ
เดี๋ยวขีดเอาดีกว่า
ไม่มีความคิด
ไม่ออกความคิดเห็นครับ
มาตัวที
นะวันนี้น่าจะได้ฟังเครื่องของพี่วงครับ
มีสองมีแค่สองเท่านั้นเอง
กับคันแรง
แล้วพวกขีดนี่
เครื่อง
อันนั้นมันตีอะไรไว้ไม่รู้ดอกแต่
200ครับ
mark มันคือตรงนี้
200ซีซีเนาะ
200 ซีซี
ไม่ใช่200แรง
ไม่ใช่
<laughs> เล่นกับพี่ชายมั้งครับเนี่ยเนาะ
อันนั้นมันเป็นตีปกติแต่ว่ามันอุ้ย
พี่มิมมายัง
ยัง
ขาดตรงนี้
พี่มิมอยู่
เนี่ยร่องเนี่ยผมว่ามันต้องไว้ทำอะไรแหละพี่เห็นไหม
ตัวเตี้ยครับ
เนี่ยพี่เห็นร่องไหม
ร่องไว้ดู
ไว้เสียบ
ร่องไว้ดู mark
ไม่กล้ามา
ฮะ
เจ๋งไหมล่ะ
กลัวอีก
ร่องไว้ดู mark
นี่
ขาดแล้วเห็นไหม
ไม่ใช่ลงวันคนดูเยอะเหรอ
แต่ ว่า mark มันไม่ตรงไง
คนดูเยอะอยู่แต่ เจอบ่นก็เลยไม่กล้าแบบ
เนี่ยถ้าพวกโซนิกอะไร mark มันจะอยู่นี่
ไม่กล้าแบบ
มัน mark มันอาจจะอยู่ตรงขีดนี้หรือเปล่า
พี่วงให้กำลังใจครับผมก็เป็นแค่ ผู้ชมแล้วกัน
ผู้ชม
มาถ่ายทอดตรงนี้ไปแล้วกันเนาะเพราะผมไม่มีความรู้เรื่อง
โมไซค์
เครื่องอะไรก็ช่างครับไม่รู้หมดเลยครับ
อันนี้เนาะ
ค่อยศึกษาเอาค่อยศึกษาเอาอย่าใจร้อนใจเย็นๆยังไงก็อยู่ตรงนี้อีกหลายวันอยู่แล้วแหละ
ค่อยๆ ค่อยเป็น อ้าวบอ
ถ้าไม่เสร็จอ่ะ
ถ้าไม่เสร็จก็ต้องอยู่เนาะ
อยู่
โอ้นี่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเสบียงเราเยอะแยะ
ครับ
น่าจะใช่
ถ้าเรามีเสบียงแล้ว
อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้แต่ถ้าไม่มีเสบียงนี่อยู่ยาก
งานเข้าเลยดูนะ <laughs> งานเข้าผมละ
ค่อยๆศึกษาไปใจเย็นๆ
ไม่ต้องรีบ
งานเข้าผมแล้ว
แหม
หาขีดไม่เจอแบบ
นะเครื่องของผมยังตั้งยากเลย
ใครตั้ง
ให้ ช่างวุฒิตั้งให้ ขับยังไม่ถึง2 วันเลยเอาอีกแล้ว
เป็นไร
<laughs> วาวคุดอีกแล้ว
นี่
<laughs> ครับ
มันไม่ถูกมันไง
แล้วพอแกะดูครั้งสุดท้ายนู่นแหละไอ้ ตรงจานไฟอ่ะหักหมดเลย
อืม
มาร์คให้ถูกด้วยพี่ มาร์คเองหรือ
ว่าวดูว่าวคดได้ดิ
ฮะ
สูบน้ำแห้งยัง
มาไม่ถูกก็คดเลย
แห้งแล้วครับลงแล้วเริ่มลงแล้วเมื่อกี้ลง
แห้งแล้วนะ
น้องโทรน้องถ่าย ให้ดูแล้วผมก็เลยรีบมาเลยมาหาเสียก่อน มาหาพี่วงก่อนก็จะแวะเข้าไปที่บ่อเสียอีกรอบหนึ่ง ไปดูรถขุดใหม่เนาะ
ครับ
เราต้องไปนำเสนอรถขุดใหม่แล้วก็พละกำลังรถขุดใหม่หน่อย
โอ้อันนี้ก็ mark เหมือนกันนะเนาะ
นั่นแหละ มาดูมา
บ่อตัวเองเอาไว้ช่วง
ถ้าปกติแล้วไทเกอร์มัน
เที่ยงแล้ว
mark ตัว T เนี่ยตัวนี้
มาบ้านกรวดจนชินเลยครับนะครับจนรู้ว่าตรงไหนหลุมตรงไหนบ่อแล้วครับเราวิ่งมา
ยังไงก็ดูข้างก็ดูไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ตั้งแต่ได้ทำงานบ้านกรวดแล้วก็คงอยู่อีกนานครับ
มันไม่มี ถ้ามันไม่มีน้
ก็เสียไอ้ที่ไปลงอยู่กระสังอยู่ตรงไหน
ฮะ
อยู่ตรงไหน
ตรงไหน
ที่ว่าไปลง
บ้านเสม็ด
สเวตไหนตัว
เสม็ดหรือพระ
เสม็ดโนนสูง โนนสูง
มันเป็นชื่อบ้านเสม็ดเลยป่ะ
โน่นสูงไหน สูงเนิน
โคกขมิ้นนะแถวโคกขมิ้น
อ๋อ
อ๋อ โคกขมิ้น
อยู่ข้างทางไหม
โคกขมิ้น
ไม่ครับเข้าไปประมาณ4 กิโลอยู่
งานหมดสิทธิ์แล้วเนาะ
เข้าไปลึกอยู่
<laughs> อาจจะแวะไปเยี่ยม
ทำไงจะเจอ ถ้าเจอแหว่งแหว่งนี่ก็ใช่แล้วเนาะ จำตรงแหว่งแหว่งเอา
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับนี่นะ
จานทำไม เนี่ย ไอ้ร่องลิ้นทำไมมันผิดกันเหมือนกันอย่างนี้ เดี๋ยวดูก่อน
เอาไปพี่
ร่องลิ้นก็ไปอีกข้างหนึ่ง
ไม่รู้เด้อนี่พี่เป็นคนถอดเองนะ
ถอดเอง
มันไม่ใช่มันของไทเกอร์ฝาอะไรมันทำไมมันไปคนละอย่าง
อืม
เออ
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
พี่วง
ก็ยกมาเป็นดุ้นไม่ใช่แยกส่วนมา
เออ มาเป็นชุดแต่ทำไมมันไม่เข้ากันนะ
เอา ของมันนั่นแหละก็ยกมาเป็นดุ้นก็เลือกเครื่องดูจนสวยจน
แปลว่าจานไฟตัวนี้มันจะเป็นจานไฟของอีกรุ่นหนึ่ง
หยีมันจะ
ใช่
รุ่นไหนล่ะใครจะถอดมาประกอบ
งง
ไม่เขาอาจจะเอาไปซ่อมแล้วไง
ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาครับ ว่ามีปัญหาตรงไหนก็ค่อยๆแก้กันไปครับเนาะ วันนี้เราก็มาติดตาม
ส่งมาจากไหน
แล้วก็เยี่ยมชมพี่วงให้กำลังใจพี่วงในการซ่อม เครื่องของ
ไทเกอร์
เดี๋ยวถอดจาน
ไทเกอร์ครับแล้วก็
ครับช่าง
200 ซีซี
200 ซีซี
พี่
ยกขึ้นมาจากทดแทนจากตัว 100เนาะ
ไอ้ตัวนี้มันตั้งจานไฟยังไง
ครับ
ตอนนี้ CX ก็โทรถามช่างละ
ใช่
โทรถาม FC เนาะ
เอาลูกสูบขึ้นให้สูบใช่ไหม
FC ได้เห็น พี่วงถึงปักตรงปักใต้แล้วครับมีคอมเมนต์มาเยอะเลยเนาะ
เออใช่
ปักตรงปักใต้ก็ให้กำลังใจพี่วงครับ
ไม่ใช่หรอก
มันตอนเนี้ยมาร์กมันอยู่
สอน
แล้วก็
แบบ
สอนเผือกแล้วเพราะว่า
ตอนนี้ก็
กว่า
ทุกคนก็
ลูกสูบมันอยู่นี่เนาะ
เนาะ
แต่ว่ามันผิดแค่
เอา
ครับ
ก็โทรไปถามช่าง
อืม
เข้ามา
อ่า
หลับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์แล้วก็ รับชมนะครับ ก็ขอฝากเพจด้วยนะครับผมเพจชายบ้านนาครับ สวัสดีครับ
นี่ฮะพี่ชายบ้านนาก็จบชิงจบไปก่อนเราแล้ว คลิปนี้ครับ นี่ฮะ พอดีช่าง คุยกับช่างอยู่ครับช่างที่เป็น FC
งานเข้าแล้วพี่วง
อืม
สงสัยจะอยู่ตรงนี้อีกหลายเดือน
โอ้อยู่เลยใช่ไหมแล้วพี่ตินเนาะเปิดร้านให้อยู่นี่ป่ะ
โอ้ย
เกิดปัญหาแล้วครับเนาะมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับพี่วงแล้วน่าจะยาวครับ
นี่แหละขึ้นแล้วล่ะ
น่าจะยาวหน่อยเนาะ
มันลูกสูบมันขึ้นสุด
ก็ให้กำลังใจพี่วงครับเนาะให้กำลังใจพี่วง
ตอนนี้จอดไปกี่วันยางเบนไปอันหนึ่งแล้ว ล้อหน้าน่ะ
ให้กำลังใจพี่วงครับ
เดือนน่าจะยางเบนหมด
นะฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับติดตาม
นะครับ เช่นกันครับ
ต่อไปครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเช่นกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเนาะ
จานชายมากครับวันนี้เอาเสบียงมาฝากเก๋
อย่าลืมกด Subscribe พวกเราให้เป็นกำลังใจกับการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ